สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์มีผลต่อแต่ละลัคนาราศีในแง่มุมของการเงิน การทอง ความรัก แล้วก็เรื่องของความสวยความงามนะคะ เพราะว่าลักษณะของดาวพระศุกร์นั้นมักจะให้ผลในเชิงบวกค่ะ อาจจะให้เป็นโชคลาภ อาจจะให้เป็นเรื่องของขั้นตำแหน่ง ความสวยงาม ความน่ายินดี ดังนั้นอิทธิพลของดาวพระศุกร์ที่โคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ ย่อมส่งผลในทิศทางบวกแก่แต่ละลัคนาราศี เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่า อิทธิพลของดาวพระศุกร์นั้นจะส่งผลต่อตัวคุณอย่างไร คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะในทางโหราศาสตร์นั้น ดาวเคราะห์ไม่ได้ให้ผลแค่เพียงเมื่อมันโคจรมาอยู่ที่ภพใดเรือนใดเท่านั้นนะคะ แต่ดวงดาวยังให้ผลผ่านการเล็ง หรือความสัมพันธ์กับเรือนตรงข้ามด้วย ซึ่งเป็นระบบระเบียบที่ละเอียดอ่อนอย่างมาก เปรียบเสมือนกับมีคนคนหนึ่งค่ะ ที่ไม่ได้อยู่ในบ้านของเรา แต่เขานั้นยืนอยู่บ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเราค่ะ ซึ่งเราเองก็ย่อมได้อิทธิพลจากบางอย่าง หรืออาจจะเป็นจากสายตาคู่นั้นที่มองเข้ามาก็ได้ ดังนั้นดาวพระศุกร์ค่ะ ที่โคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา เราจะไม่เพียงพิเคราะห์พิจารณาถึงการมาอยู่ที่ราศีกรกฎเท่านั้น แต่เราก็ยังพิจารณาไปถึงการที่ดาวพระศุกร์อยู่ตรงข้ามกับเรือนปุตตะด้วย นั่นก็คือดาวพระศุกร์เล็งมายังราศีมังกรค่ะ เล็งมายังเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะ โอ้โห ชาวลัคนาราศีมีนคะ ดาวจะส่งผลอย่างมากต่อตัวคุณ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าการโคจรยกย้ายของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ ได้ตำแหน่งที่โดดเด่นอย่างมากเป็นราชาโชค นั่นก็หมายถึงพลังบวกค่ะ หมายถึงการได้โชค ได้ลาภ ดังพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง พลังงานของดาวพระศุกร์ถูกปลดล็อกออกอย่างเต็มกำลังค่ะ และใน1ปีก็จะมีเพียง1ครั้งเท่านั้นที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ อิทธิพลของดาวพระศุกร์ที่เป็นราชาโชคนี้นะคะดาวพระศุกร์ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนปุตตะตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 16 กันยายน ปี 2568 ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนหรือผู้ที่มีลัคนาเกิดอยู่ในราศีมีนนั้นราศีกรกฎอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าเป็นเรือนปุตตะเป็นเรือนของโชคลาภเป็นเรือนแห่งไอเดียการริเริ่มการทำสิ่งใหม่การลงมือทำนั่นก็หมายความว่าผลของดาวพระศุกร์จะสามารถสะท้อนกลับมายังตัวคุณได้โดยตรงและการสะท้อนมาก็ย่อมส่งผลดีอย่างมากเพราะว่าเล็งมายังเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะดาวพระศุกร์ที่โคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาแล้วเล็งมายังเรือนลาภะของดวงชะตาในครั้งนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงชะตาฟ้าเปิดเป็นอย่างมากค่ะคุณจะมีความโดดเด่นในทุกๆด้านในทุกๆงานที่คุณหยิบจับหยิบทำอะไรที่มันเคยติดขัดอะไรที่เคยมีปัญหาอะไรที่เคยค้าขายไม่คล่องอะไรที่เป็นความกังวลความทุกข์ใจในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีมีนคุณจะเจอทางออกทางแก้ชาวมีนต้องใช้วิจารณญาณนะคะสมมุติว่าคุณทำงานใดทำงานหนึ่งทำงานใดอยู่เนี่ยนะคะแล้วคุณเจอปัญหาคุณหาทางออกไม่เจอค่ะปรึกษาใครเขาก็ช่วยเหลือคุณไม่ได้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีประสบการณ์ก็ยังแก้ไขปัญหาเหล่านั้นไม่ออกแต่ปรากฏว่าพอดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะแล้วเล็งมายังเรือนลาภะแบบนี้อาจจะมีเหตุการณ์ฟลุกๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ได้แล้วมันทำให้คุณสามารถคลี่คลายปัญหาที่คุณเคยเจอเมื่อในอดีตก็ได้ นี่แหละค่ะคืออิทธิพลของดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวศุภเคราะห์เพราะฉะนั้นมันจะมีมุมที่โดดเด่นอย่างมากงานของชาวลัคนาราศีมีนถ้าเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดใช้ไอเดียใช้ความสร้างสรรค์ นะคะอย่างเช่นงานออกแบบงานศิลปะงานค้างานขายเกี่ยวกับอาหารหรือเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคยิ่งดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนพยายามลุยกับงานของตัวเองได้เลยนะคะ จังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาเอื้อประโยชน์ต่อดวงชะตาของคุณในครั้งนี้สมัยมองว่าเราจะหาจังหวะโอกาสดีๆแบบนี้ได้ไม่บ่อยครั้งนักดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะหากชาวลัคนาราศีมีนทำงานเกี่ยวข้องกับผู้คนเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารเกี่ยวข้องกับการตลาดสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ช่วงนี้คุณจะมีไอเดียผุดขึ้นมาแบบต่อเนื่องเลยยิ่งดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนปุตตะนะคะจะมีไอเดียแปลกใหม่ค่ะคนอื่นเนี่ยคิดไม่ได้อย่างคุณนะคะหรือบางทีคุณอาจจะมีลูกน้องบริวารที่เก่งๆมาช่วยเหลืองานทำให้คุณสามารถจัดการงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นก็ได้นะคะ ช่วงจังหวะที่ดาวพระศุกร์เล็งไปยังเรือนลาภะเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ไอเดียต่างๆที่คุณคิดได้เนี่ยมันอาจจะทำเงินทำทองให้กับคุณได้ในอนาคตหรือคุณได้เจอกับลู่ทางใหม่ๆเจอกับช่องทางแห่งความสำเร็จแม้ว่ามันยังไม่สำเร็จแต่คุณก็ได้เริ่มทำแล้วนี่แหละค่ะคือจุดเด่นในด้านการงานของชาวลัคนาราศีมีน สำหรับในเรื่องของการเงินการทองกันบ้างนะคะชาวลัคนาราศีมีนคะมันเป็นจังหวะที่โอ้โหต้องบอกว่าคุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่นะหรือบางคนบางท่านอาจจะได้ทรัพย์ชิ้นใหญ่มาครอบครองบางคนได้ซื้อบ้านบางคนได้ซื้อรถนะคะหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ขายที่ขายทางขายรถคันเก่าซื้อรถคันใหม่คือค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ ใครที่มีที่ทางเยอะนะคะอาจจะมีการแบ่งขายหรือบางคนยังไม่มีบ้านจังหวะนี้แหละเหมาะได้ซื้อบ้าน คำว่ามีความโชคดีทางด้านการเงินเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่ที่คุณจะต้องได้รับเงินมาเท่านั้นมันเป็นการจ่ายเงินออกไปด้วยก็ได้แต่เป็นการจ่ายเพื่อให้คุณได้อะไรบางสิ่งบางอย่างมาอย่างที่คุณพึงพอใจ นะคะสิ่งที่เด่นชัดเลยคือคุณจะมีโชคมีลาภโดยเฉพาะโชคลาภจากของเก่านะคะโชคลาภจากตัวเลขเก่าๆหรือโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่โชคลาภจากเครือญาติหรือเพื่อนฝูงโชคลาภจากการเดินทางประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนหลายคนหลายท่านก็อาจจะได้ของขวัญได้รับการสนับสนุนจากมิตรสหายมีคนซื้อของมาให้มีคนเอาของมาฝากแฟนคุณโอนเงินมาให้ใช้ญาติพี่น้องนะคะให้บางสิ่งบางอย่างกับคุณคุณพ่อคุณแม่ให้เงินมาเพื่อเป็นทุนในการต่อยอดชีวิตนี่แหละค่ะคือเป็นผลดีต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนทั้งนั้นเป็นจังหวะที่ประตูโชคลาภเนี่ยเปิดอย่างแท้จริงเลยนะคะดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวศุภเคราะห์เป็นดาวแห่งเงินเงินทองทองเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะแล้วเล็งไปยังเรือนลาภะมันก็เป็นอะไรที่ชัดเจนค่ะว่าคุณจะมีความสำเร็จทางด้านการเงินอย่างมากเลยทีเดียวแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีรายจ่ายเกิดขึ้นนะดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะอาจจะมีลูกหลานบริวารนะคะมาขอร้องให้คุณซื้อบางอย่างให้ก็ได้คุณอาจจะเสียเงินไปกับลูกหลานบริวารแต่มันเป็นการเสียด้วยความเต็มใจอะอย่างเช่นลูกหลานมาบอกว่าขอ iPad หน่อยอยากจะได้ iPad อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็เสียเงินไปกับลูกหลานก็จริงนะแต่ว่าลูกหลานคุณก็ได้ iPad มาใช้คุณเองก็มีความสุข happy ลูกหลานคุณก็มีความสุข happy นะคะก็อาจจะมีการจ่ายไปให้ลูกหลานจ่ายไปเพื่อความสุขจ่ายไปเพื่อสร้างความสัมพันธ์ดีๆในครอบครัวด้วยก็ได้นะคะ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ค่ะชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่โสดอยู่มีโอกาสได้เจอกับคนที่เขาเข้าใจคุณจริงๆเขามองคุณจากภายในไม่ใช่มองแค่ภายนอกเจอกับคนที่ทัศนคติดีเจอกับคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ดีเจอกับคนที่พูดจาดีค่ะเป็นจังหวะดีๆของชาวลัคนาราศีมีนท่านที่โสดนะและที่สำคัญคุณอาจจะเจอกับคนที่มีสังคมนะคือเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะเข้าสังคมเก่งหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ friendly อารมณ์ดีอัธยาศัยดีเข้ากับคนง่ายนะคะชาวมีนมักจะเจอกับคนเหล่านี้หรือว่ามีลักษณะแบบนี้และไม่พอเท่านั้นนะคะอาจจะเจอกับคนที่มีฐานะดีด้วยนะชาวมีนนะคะจะไม่ใช่คนที่ ยากแค้นอะไรอ่ะคือเป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้มีฐานะดีมีหน้าที่การงานที่ดีประมาณนั้นนะคะส่วนชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วระยะนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการทำกิจกรรมร่วมกันกับคู่รักคนรักนะดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะมันเป็นเรือนแห่งความสนุกสนานมันเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับความสร้างสรรค์คุณอาจจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันไปทำโปรเจกต์เล็กๆด้วยกันเติมความหวานกันหรือสร้างความผูกพันกันมากขึ้นปุตตะเนี่ยหมายถึงความรื่นเริงความสนุกสนานคุณอาจจะได้ใช้เวลาอยู่กับคนรักคู่รักในการนอนดูซีรีส์แบบนี้ก็ได้นะคะหรือใช้เวลาในการทำอาหารด้วยกันคือมีความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะเพราะดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวตัวแทนของความรักเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อดาวแห่งความรักมาอยู่ในภพเรือนที่ดีแล้วเล็งไปยังเรือนที่ดีอีก มันส่งผลดีทั้งนั้นค่ะใครหรือว่าคู่ไหนที่เคยมีปัญหาการมีการทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันในช่วงที่ผ่านมามีความลับลมคมในต่อกันปกปิดกันหรือว่าอาจจะมีความหวาดระแวงเกิดขึ้นจังหวะนี้คลี่คลายได้ปัญหาที่คุณเคยเจอจะเบาบางลงนะคะความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางบวกมากยิ่งขึ้นนี่คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในระยะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะ ส่วนในแง่มุมของสุขภาพค่ะโดยรวมแล้วถือว่าดีเลยนะดาวพระศุกร์มาอยู่ในภพเรือนแห่งความสุขเพราะฉะนั้นจะช่วยลดความตึงเครียดลง ความเครียดความกดดันสภาวะ แห่งอุปสรรคปัญหาสภาวะเดือดร้อนใจทุกข์ใจมันจะลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ คุณอาจจะมีคนที่คอยให้กำลังใจคุณก็ได้นะหรือคุณอาจจะปลงกับสิ่งนั้นคุณอาจจะเจอกับหนทางที่จะนำพาชีวิตคุณให้มันจรรโลงใจมากยิ่งขึ้นแบบนี้ก็ได้หรือเจอกับแนวทางใหม่ๆที่ทำให้จิตใจคุณคิดไปในแง่บวกมากกว่าเดิมก็ได้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการพักผ่อนอย่างเช่นทำงานศิลปะฟังเพลงฟังดนตรีปลูกต้นไม้เล่นกับสัตว์เลี้ยงมันเป็นจังหวะที่คุณมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ได้ง่ายนะคะถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของสุขภาพกายค่ะชาวลัคนาราศีมีนอาจจะต้องพึงระมัดระวังระบบที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์ถ้าผู้หญิงก็ให้ดูแลในเรื่องของเต้านมนะคะมดลูกรังไข่ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็ดูแลในเรื่องของระบบสืบพันธุ์เช่นกันอย่างเช่น ต่อมลูกหมากอะไรก็ว่ากันไปนะคะอย่าพยายามละเลยนะถ้ามีอะไรรู้สึกไม่ชอบมาพากลก็ให้พยายามปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอให้เร็วที่สุดนะคะสิ่งที่ส่งผลอย่างโดดเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยสมัยมองว่าเป็นเรื่องของโชคลาภที่มันจะมีเกณฑ์ได้มาอย่างง่ายๆโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องเรียกร้องหรือไม่ต้องทำอะไรเยอะเพราะดาวพระศุกร์โคจรมาเป็นราชาโชคมันได้มาง่ายๆอยู่แล้วเป็นโชคลาภเล็กเป็นโชคลาภฟลุกๆมีการได้ของที่คุณอยากได้อาจจะเป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์บางอย่างวัตถุบางอย่างที่คุณอยากซื้อมานานแล้วแต่ไม่มีจังหวะได้ซื้อสักทีระยะนี้จะได้มันมาครอบครองแล้วล่ะค่ะและแรงบันดาลใจจะนำไปสู่ลาภผลนะคะในช่วงนี้นะเพราะว่าดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนปุตตะแล้วเล็งไปยังเรือนลาภะจะเกิดแรงบันดาลใจจะเกิดไอเดียแล้วนำพาไปสู่อนาคตที่จะสร้างความมั่งคั่งและร่ำรวยในที่สุดค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ชาวมีนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ